สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ และทั่วโลก จริงๆ นี่นะพี่น้องเนาะ ก็เอาจักตั้งก็ดีเด้ ไอ้พวกห่านี่นะ จริงๆ ลุงแอเองก็ไม่อยากจะมาอย่างนี้หรอก แต่ดูข่าวแล้วมันหมั่นไส้พี่น้องนะครับ ตอนนี้ไอ้เขตสระแก้ว อรัญน่ะ แถวอรัญ ไอ้สระแก้วน่ะ ไอ้อรัญประเทศน่ะนะ แม่งข้ามแดนมาแล้ว 2 กิโลเมตรอะ ข้ามเขตนะ เขตที่เขาปันกันน่ะ มาถางป่าถางไร่ โอ้ย ฮุนเซนบอกให้ไปยึดไปอย่างนี้ คือเอาอย่างนี้พี่น้องชาวเขมรด้วยกันแล้วกัน คืออย่างนี้ คือผมขอพูดซ้ำอีกว่า พ.ศ. 2517 18 19 20 นะ หรือจะเป็นต่ำกว่านั้นหน่อยก็ได้ คือปะเขมรเองนะพี่น้องนะ เขมรนะ ด้วย ผมบอกเขมรด้วย คือคุณยังไม่มีประเทศของตนเองนะ 17 นะ พ.ศ. 2000 นะ เขียนเอาไว้นะ 2517 18 19 20 นะ ลุงตอนนั้นลุงยังเด็กอยู่ ลุงเกิด พ.ศ. 2512 เด้อ แล้วก็ตอนนี้ลุงอายุ 56 ปี เออ นะ พ.ศ. 2517 18 19 20 มึงยังรบกันอยู่เลยนะ รบกันต่อสู้กันฆ่าฟันกันเองนะ ไม่มีใครทำอะไรมึงสิ้นนะ ถ้ามึงไม่เหลือจากฝรั่งเศสเนี่ย มึง ถ้ามึง มา แล้วไปอะไรรู้ไหม นู่น ไปโยนความผิดให้ไอ้เขียวกับวรพจน์นู่น ไอ้เฮง ไอ้วุ้นเส้นก็ไปกบดานอยู่ประเทศเวียดนามนะ ตอนนี้เวียดนามกำหำไอ้วุ้นเส้นไว้ ไอ้วุ้นเส้นน่ะ ไอ้วุ้นเส้นน่ะ ไอ้วุ้นเส้นนะ วุ้นเส้นต้องไปยำนะถึงจะอร่อยนะ ไอ้วุ้นเส้น โอ้ กำหำอยู่เงี้ย โอ้ ควย มึงชุบมือเปิบได้ยังไง แล้วปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ปราสาทแถวๆ เรียงมาเลยนะ รวมทั้งปราสาทเขาพนมรุ้งด้วย ปราสาทพิมายนะ ขอมเขาเป็นผู้สร้าง มึงรู้ไหม ขอมเป็นผู้สร้าง แต่ก่อนขอมเรืองอำนาจนะ โอ้ พวกมึงนี่ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย แม่งวันๆ พ่อแม่กูสอนไว้เลยนะว่าเช้าๆเนี่ย นะ เขมรเนี่ยมันจะ พอพูดได้อยู่นะ สายๆแล้วโอ้โหมันเป็นอื่นเลยนะไอ้เขมรนี่นะแต่ก็ มันก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะกูไม่ได้ว่าเขมรทั้งหมดหรอกเพราะว่าลูกน้องกูก็มีเขมร นิสัยดีก็เยอะ แต่บางตัวเหี้ยยิ้มหายกินบนเรือนขี้บนหลังคา เออไปแล้วบ๊ายบาย ไว้ยาว